พี่อายุเท่าไหร่กันเหรอครับ
20ครับ
20ครับ
เอาดี21 ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
20ตลอดอย่ามา
อุ้ยทำไมมีแต่เด็กอ่ะ
อ้าวแก่หนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยฉันกลายเป็นลูกพี่ว่ะ
ใคร
เรียกฉันว่าลูกพี่นะ
เบนจีบอกเรียกที่รักได้ไหม
โยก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 แทนโยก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 ว้ายว้าย
แฟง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 
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยคมยังได้
เอาเฮ้ย
ถึง ที่มาฉันงงเธอก็งงใช่ไหม
มันเป็น step ด้วยเปล่าพี่
ฉันอยากได้สไนอย่างเลยตอนเนี้ยยิงหัวมัน
มือสไนปากีสถานเอพี่เอเขาพังประตูเขาพัง wall มาแล้วเขาพังไอ้
เธอไม่ได้บอก
โอ้โหกูเปิดมากูเจอสองตัว
Spike planted.
คม
Enemy remaining.
พี่เลยนะเอาคมคม
ยิงยังยิงโดนอีกนะ เธอเร็วเธอเร็วเธอเร็วเอ้า เธอไอตอนนั้นมันอยู่กลางมันกำลังวิ่งมานะ
อ๋อ
มันนำเดินมาแล้วนะ
สละชีพสละชีพเพื่อชาติ
เออ
เราชนะได้ไหมพี่มันเป็น93 curse แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็ชนะ
มันคือสกอร์ในตำนาน
นั่นไง
ว่าแล้ว
เอาเฮ้ยเอากูมาแล้ว ไอ้ซี่เดี๋ยวมันสุก
กลัวแพ้กลัวแพ้ดิตัวเองชนะจบไม่ได้กลัวแพ้ดิดูออก